แฟนสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ช่องคุณหมี Channel นี่ครับผมมาแกะกล่องปลานะครับ วันนี้ผมจะเอามาลงร้านผมนี่เป็นไงปลาเต็มเลย ก็นี่สั่งมาครับเพื่อจะมาลงร้านนะครับปลาประมาณ50ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า มีปลาอะไรบ้างนะครับ เป็นปลา ที่เราจะเอาคัดเกรดสวยๆนะครับเอามาลงนะครับ ห่อไม่ใหญ่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับนี่อยากเอาไปเลี้ยงนะครับ สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ส่งนะครับวันนี้ผมก็เอาปลามา ขายหน้าร้านแล้วก็ส่งด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันเลยครับนี่กล่องก็โอเคอยู่นะส่งมาแค่วันเดียว เฟส ก็จะมีการแพ็คปลานะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใกล้ไกล แล้วแต่สถานที่นะครับ นี่โอ้โหดูครับ ห่อมาอย่างดีนะครับ นี่ครับมีฟอยล์กันร้อนด้วยเป็นไงเห็นไหม มีกันร้อนให้ด้วยนะครับ นี่ผมติดหลังคาต่อ หลังคาร้อนเหลือเกินร้านผมนี่ก็มี ใบตองโอ้โหเดี๋ยวดูครับ ดูว่าปลาที่เขาสั่งมานี่50-60ตัวครับโอ้โห แต่ว่าแพ็คมาแบบน้ำน้อยๆนะก็คือมันใกล้ครับไม่ไกลมากมันก็สามารถทำได้แต่ถ้าสมมติว่าไกลๆหรืออะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าปลาเราอาจจะ สีม่องเท่งได้ นี่ครับโอ้โหนี่ก็มาแบบเยอะแยะมากมายนะครับลาย หลากหลายครับโอ้โหเต็มเลยอะ เลือกไม่ถูกเลยว่ะนี่ก็มีประมาณสัก60ตัวนะครับแล้วก็นี่ตันแรน ไม้ตักลูกปลาไปขายครับเอา20 บาทให้ร้านเรา ก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็ ถุงเนาะ เราเอาถุงมาด้วยถุงที่เราใช้ที่ร้านเราจะเป็นสีทองนะครับ ปลากัดเราก็จะมีเริ่มต้นนะครับที่ตัวละ10 บาท20 บาท30 40 50นะครับแล้วแต่เกรดนะครับ แต่เบื้องต้นปลาเราก็โอเคเนาะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ครับ การแพ็คมาครับก็ ก็จะมีพวก half moon ด้วยหางยาวเราสั่งมานี่เห็นไหม นี่หางยาวหางยาว แล้วก็ ปลากัดนะครับสามารถที่จะสั่งได้นะครับแล้วก็ส่งได้นะครับไม่ต้องกลัวว่า เขาจะตายนะครับถ้าเรารู้วิธีแพ็ครู้วิธีการส่งที่ถูกต้องนะครับ ก็จะรอดอันนี้คือส่งมาใกล้นะครับเลยใช้น้ำน้อยแล้วก็อากาศน้อยนะครับถ้าส่งไกลต่างจังหวัดเป็นหลายจังหวัดให้ควรใช้น้ำเยอะนะครับนี่คือส่งแบบใกล้ๆครับค่าถูกก็จะถูกลงแล้วก็ปลาแค่ประมาณไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงบ้านเรานะครับนี่เป็นไง ดำแดงก็จะดูเอาว่ามีสวยๆไหมเนาะ ไปเดี๋ยวเราค่อยเอาลงร้านเรากันครับที่ประมาณโน้น ปลาเราประมาณนี้ครับ50-60 ตัวนะครับก็ ปนๆกันไปเนาะ แล้วเราก็จะเอานี่แหละครับเราเตรียมน้ำไว้แล้วครับเราเตรียมน้ำไว้แล้วนะ 1-2 วันนะครับน้ำที่เราเตรียมก็จะมีน้ำนี่ใส่ถังครับน้ำหมักก็เตรียมไปก็จะมีนี่ครับน้ำที่เราเตรียมไว้โล่งๆส่วนปลาตัวที่อยู่ครับเราก็มีราคาติดไว้ให้ด้วย 20-30 บาทครับนี่ไง นี่30 บาทเองขายเด็กๆวัยรุ่นชอบครับวัยรุ่นอเมริกาท่านี้ชอบแล้วก็มีปลากัดหม้อเราก็มีนะเราก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็จะมีสีเหลือง นะ ก็จะมีนี่ เยอะครับ อันนี้คือปลาเราหมดสต็อกครับเราก็เลยต้องเอามาเพิ่มนะครับเราไม่มีเวลาวิ่งไป เอานะครับนี่ไงสีเหลือง อ่ะโอเค เดี๋ยวผมค่อยๆทยอยเอาปลาใส่โหลทีละอันสองอันนะครับนี่คือพักทิ้งไว้แล้วเนาะ เอาทิ้งไว้ในโหลนี้ก็ได้นะครับทิ้งไว้ให้ปรับอุณหภูมิน้ำไปก่อนฮะปลาเราก็จะได้ไม่น็อกน้ำแต่ก็ผม ทิ้งไว้นานแล้วก่อนที่มาอัดคลิปเนาะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาเข้าโหลกันเลยดีกว่าเราก็จะเอา นี่ลูกปลาที่สวยของเรา ออกมานะครับ ก็ใส่ไปเลย ใส่ถังเตรียมไปแล้วอ่ะเดี๋ยวลงก่อนแล้วกัน จะบังแล้ว แล้วก็หา โหลให้น้องอยู่นี่ ตัวนี้ กระโดดไปเลย นี่ปลาที่เราใส่ไปใหม่มันก็จะยังแบบงงๆน้ำอยู่นะครับแต่ก็รอให้มัน ฟื้นตัวสักนิดหนึ่ง โอเคเราจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน ปลาเมื่อเราใส่ไปนะครับมันอาจจะ มาถุงแล้วสีมันอาจจะยังไม่ออกครับไม่ต้องไปตกใจนะครับพอดีเขาอยู่ในที่มืดเงี้ยมันจะตก อาจจะเกิดความตกใจสียังไม่ออกแต่ไม่ต้องกลัวโอ้ยตัวนี้สวยดูดิ นี่สีออกสีทองเลยนะ เทไปเลย ทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูนะครับว่าคัดเกรดว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปลาแต่ละตัวก็จะมีความสวยที่ไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่าง จากกันก็เหมือนคนนะครับหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนี่ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ปลาก็เริ่มแบบคายน้ำเนาะมันก็เริ่มจะ หายตื่นเต้นนะครับสีก็เริ่มมา สีก็จะเริ่มมาก็จะสวยนะครับมันก็เพราะว่า ตัวปลากัดพวกนี้เป็นแฟนซีนะครับที่เรามานะ ก็ตัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียบร้อยครับเราเอาปลาที่เราสั่งมาครับลงโหลหมดแล้วแตนครับก็ตอนนี้ปลาก็ได้พักผ่อนแล้วครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับให้ปลามันไม่ร้อนเกินนะครับแล้วก็สัก1วันหรือว่าตอนเย็นเราค่อยให้อาหารก็ได้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับหรือชอบเลี้ยงปลากัดนะครับก็ลองทักแอดไลน์ผมมาได้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับที่หน้า ช่องคุณหมี Channel เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์นะครับ ID ไลน์มาก็ได้นะครับก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณหมี Channel ด้วยนะครับใครสนใจยังไงก็ลองทักมาได้นะครับแล้วก็ดูทักมาดูมาคุยกันได้ครับเลี้ยงปลาเพาะปลายังไงครับให้มันมาขายได้นะครับแล้วก็อาจจะเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับหรือว่ามาคุยพูดคุยประสบการณ์แชร์ประสบการณ์กันก็ได้นะครับว่าชอบเลี้ยงปลากัดสายพันธุ์ไหนอะไรนะครับก็ประมาณนี้เนาะเราก็มารีวิวกันแบบบ้านๆนะครับก็เอาปลาลงครับเตรียมให้เด็กๆน้อยในหมู่บ้านเราเนี่ยได้มาดูมาซื้อกันก็เราขายถูกๆครับ20 30 40 50แล้วแต่ปลานะครับแล้วก็ลองเลือกคัดปลาเอาแต่ใครอยากได้นะครับตัว2ตัว10ตัว20ตัว100ตัวนะครับก็ทักมาได้นะครับคุยแอดไลน์กันนะครับแล้วก็มาดูสินค้ากันได้นะครับหรือว่าจะเข้ามาทางร้านก็ได้ครับร้านคุณหมีปลากัดนะครับที่สวนผึ้งนะครับที่เป็นร้านอยู่หน้าบ้านผมเองครับเข้ามาก็จะมีป้ายบอกนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้เนาะก็เอาปลาลงโหลครับวันนี้ก็โหลก็เหลืออยู่นิดหน่อยเนาะเพราะว่าปลาเราสั่งมาแค่60ตัวพอดีหมดสั่งมาแล้วเด็กมาซื้อกันบ่อยครับหมดนี่ก็เหลือไม่กี่ตัวจะมีปลา หลากหลายนะครับเป็นพวกแฟนซีนะครับเด็กๆชอบครับสีสันมันสวยครับแฟนซีเด็กๆชอบสีสันมันก็จะสวยหน่อย ก็จะมีปลาหม้อบ้างครับแล้วก็แต่แล้วแต่เรานะครับแต่ถ้าให้ดีครับคนที่จะซื้อปลาหรืออะไรเงี้ยก็ลองโทรคุยกับแม่ค้าพ่อค้าดูก่อนครับดูวิดีโอคอลดูก็ได้ให้เราชอบนะครับชอบที่สุดนะครับเราค่อยซื้อไปนะครับค่าส่งก็ไม่แพงครับแล้วก็ไปรษณีย์สามารถส่งได้ด้วยนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าปลากัดสามารถส่งได้นะครับเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยเราด้วยเนาะก็ส่งเสริมกันด้วยครับว่าคนเพาะเลี้ยงคนขายครับเราเลี้ยงเพราะเราชอบหรือเพราะอะไรครับถ้าไปเล่นการพนันหรือไปกัดอะไรพวกนี้เราก็ไม่ควรนะครับก็น่าจะเนาะไม่แนะนำนะครับเป็นบาปกรรมต่อเราด้วยเราก็ต้องขายด้วยความจริงใจนะครับแล้วปลาเด็กเอาไปเลี้ยงได้ไหมหรืออะไรเราก็ต้องบอกวิธีเบื้องต้นเนาะน้ำเนิ้มอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูแลเขาไปตลอดครับดีกว่าเนาะไปเที่ยวไปเล่นเกมที่อื่นนะครับก็ร้านคุณหมีปลากัดนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จะอัปเดตวิดีโอคลิปสั้นๆนะครับเป็นพวกช็อตอะไรเงี้ยลงไว้ในช่องนะครับเพราะว่าเราจะอัดเจาะทีละตัวไม่ได้ครับมาปลาก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับใครชอบก็ลองทักมาคุยกันได้เนาะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม